สวัสดีค่ะ จับมาคุยวันนี้มีประเด็นสุขภาพที่คุณผู้ชมทางบ้านสงสัยแล้วก็ถามกันเข้ามาค่ะ ถามมาว่าบางทีเนี่ยมีอาการหัวใจเต้นรัว ใจสั่น เต้นไม่เป็นจังหวะ แบบนี้เป็นสัญญาณบ่งบอกถึงความผิดปกติอะไรไหม หรือว่าเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงการเป็นโรคหัวใจหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้เราจับประเด็นนี้ไปถามคุณหมอโจนายแพทย์สิทธิลักษณ์วงศ์วันธนีอายุรแพทย์โรคหัวใจจากโรงพยาบาลระยองกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอวันนี้มีเรื่องสงสัยในเรื่องของอาการใจสั่นค่ะคุณหมออยากทราบว่าเวลาเรามีอาการใจสั่นแบบนี้ค่ะมักจะเป็นสาเหตุหรือว่าสัญญาณบ่งบอกถึงโรคอะไรได้บ้างคะ
สวัสดีครับ ใจสั่นของคนไข้แต่ละคนน่าจะมีความแตกต่างกันนะครับ
ค่ะ
แต่ทางการแพทย์เราจะแบ่งเป็นใหญ่ๆเป็น3กลุ่มครับ
ค่ะ
ก็คือกลุ่มที่ใจสั่นแบบเต้นเร็ว หรือว่าใจสั่นแบบเต้นช้า หรือว่าใจสั่นแบบไม่เป็นจังหวะ
ค่ะ
นะครับ ซึ่งทั้ง3อย่างเนี่ยออกอาการให้ใจสั่นเหมือนกัน ส่วนในรายละเอียดอาจจะต้องดูว่าเป็นลักษณะที่เป็นหายหายหรือว่ามันเป็นอยู่เป็นตลอดเลย
ค่ะ
นะครับ ซึ่งความรุนแรงและการรักษาจะค่อนข้างแตกต่างกันครับ
แล้วเรามีวิธีการรักษาอาการใจสั่นแบบนี้ได้ยังไงได้บ้างคะคุณหมอ
แยกเป็นกลุ่ม การรักษาก่อน คือกลุ่มที่เต้นเร็วเกินไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
กลุ่มที่เต้นเร็วเกินไปเนี่ย การรักษาของเราเริ่มแรกก็ต้องเริ่มจากวิธีทานยาก่อนนะครับ แล้วก็รักษาสาเหตุของการที่ทำให้เกิดการเต้นเร็วนะครับ ส่วนถ้าหากว่ามันเร็วเกินไปมากๆ จนกระทั่งทำให้ เลือดไม่พอใช้นะครับ คนไข้ก็จะมีอาการหมดสติ ซึ่งอันนั้นอาจจะต้องใช้เครื่องกระตุกหัวใจ
ค่ะ
ในการกระตุกให้หัวใจกลับมาเต้นเป็นปกตินะครับ ซึ่งเครื่องนี้อาจจะพบอยู่ทั่วไปตาม สนามบินตามที่ที่มีคนพลุกพล่านเยอะๆ ซึ่งจะสามารถให้ เจ้าหน้าที่ที่ผ่านการฝึกฝนมาแล้วใช้เครื่องนี้แล้วกระตุกคนไข้ที่หัวใจเต้นเร็วเกินไป จนมีอาการหมดสติเนี่ยกลับมาเป็นปกติได้ครับ
ค่ะ
ส่วนสำหรับคนไข้ทั่วไปที่อาจจะเร็วแต่ว่าไม่ถึงขนาดรุนแรงขนาดจะทำให้หมดสติ ก็ถ้ายายังเอาไม่อยู่หรือว่าคนไข้มีความเสี่ยงเยอะก็อาจจะต้องใช้วิธีการฝังเครื่อง ซึ่งจะเป็นเครื่องคล้ายๆกับเครื่องกระตุ้นหัวใจฝังที่ใต้ผิวหนังซึ่งเครื่องนี้เนี่ยเวลาที่หัวใจเต้นเร็วเกินไปเครื่องเนี่ยมันจะกระตุกให้หัวใจกลับมาเต้นเป็นจังหวะเองนะครับ
ค่ะ
ซึ่งไอ้เครื่องพวกนี้ก็ต้องผ่านการพิจารณาจาก แพทย์โรคหัวใจครับ
ค่ะ
ส่วนในกลุ่มที่หัวใจเต้นช้านะครับ การรักษาก็คือหยุดสาเหตุที่ทำให้เต้นช้าก่อน นะครับ ไม่ว่าสาเหตุนั้นอาจจะเป็นจากตัวโรคเอง หรือเกิดจากความเสื่อมของร่างกาย หรือจากยาบางอย่างที่คนไข้กินเข้าไปนะครับ ถ้าหากว่า ทั้ง3อย่างไม่ได้จริงๆ เราอาจจะต้องใช้เครื่องกระตุ้นหัวใจ ซึ่งหัวใจเต้นช้าลง เครื่องที่เราฝังไปกับตัวคนไข้เนี่ยก็จะกระตุ้นหัวใจให้เต้นเร็ว ขึ้นมาเพื่อให้คนไข้ไม่หมดสติครับ เพราะฉะนั้นในกลุ่มที่รักษาหัวใจเต้นช้าก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนกลุ่มที่เป็นหัวใจเต้นผิดจังหวะก็ขึ้นอยู่ว่าหัวใจเต้นผิดจังหวะอันนั้นก่อให้เกิดอาการอะไร
ค่ะ
เป็นกลุ่มของหัวใจเต้นผิดจังหวะที่ทำให้หัวใจเต้นช้า หรือกลุ่มหัวใจเต้นผิดจังหวะที่ทำให้หัวใจเต้นเร็วนะครับ หรือกลุ่มหัวใจเต้นผิดจังหวะที่ มันเป็นตลอดเลย และเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดอัมพาตให้คนไข้ อันนี้ก็อาจจะต้องให้คนไข้ทานยาละลายลิ่มเลือดควบคู่ไปกับการรักษาเรื่องหัวใจเต้นช้าหรือเต้นเร็ว ผิดปกติครับ แบ่งใหญ่ๆประมาณ 3 กลุ่มประมาณนี้ครับ
แล้วอาการแบบไหนคะคุณหมอที่เวลาเราใจสั่นแล้วมันอันตรายมากๆจนต้องไปพบคุณหมอคะ
อาการที่จะต้องมาพบแน่ๆเนี่ยครับก็คืออาการหมดสติครับ
ค่ะ ค่ะ
คือไม่ว่าจะเป็นหัวใจเต้นเร็วหรือเต้นช้า ถ้าหากว่ามันเป็นมากพอที่จะทำให้คนไข้ถึงขั้นหมดสติเนี่ย อันเนี้ยจำเป็นจะต้องมาพบแพทย์เพื่อวินิจฉัยเพิ่มเติมว่าเป็นลักษณะหัวใจเต้นผิดจังหวะแบบไหนนะครับ และต้องการการรักษาเพิ่มเติมอย่างไรนะครับ ส่วนกลุ่มที่เกือบหมดสติก็ใช่นะครับ เกือบหมดสติก็คือ วูบ อาจจะเกือบวูบ อยู่ๆวูบของแพทย์เนี่ยหมายถึงว่าภาพดับนะฮะ กำลังมองภาพอยู่อยู่ๆภาพดับเหมือนปิดทีวี ลักษณะนี้เป็นลักษณะการวูบนะครับ หรือเกือบหมดสติ อันนี้ก็ต้องมาตรวจเพิ่มเติมเหมือนกันครับว่าเหตุมันเป็นจากอะไร ซึ่งจะแตกต่างกับอาการเป็นลมวิววิว ซึ่ง อาการที่เป็นบ้านหมุน หรือว่ารู้สึกว่าหมุน รู้สึกพื้นโคลงเคลงจะเป็นคนละเรื่องกับเรื่องของหัวใจเต้นผิดจังหวะครับ แล้วก็กลุ่มที่หัวใจเต้นแบบไม่เป็นจังหวะ วิววิวเป็นตลอด อย่างนี้เนี่ยก็ ต้องให้คุณหมอตรวจเพิ่มเติมเหมือนกันว่าเป็นแบบที่เป็นถาวรไหม ซึ่งมันจะเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดอัมพาต ซึ่งจำเป็นต้องได้รับการรักษาด้วยการได้ยาละลายลิ่มเลือดครับ เพื่อป้องกันการเป็นอัมพาตครับ
แล้วอย่างนี้ถ้าสมมติว่าอยู่ๆดีๆเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยเรามีอาการใจสั่นขึ้นมา
ครับ
เบื้องต้นนะคะเราต้องปฏิบัติตัวยังไงคะคุณหมอ
คือใจสั่นของคนเราเนี่ย มันเป็นแบบปกติก็ได้นะครับ เพราะว่าหัวใจเราจะสามารถเต้นเร็วได้ตามแต่สิ่งกระตุ้น
ค่ะ
เช่น เราไปวิ่งไปออกกำลัง
ค่ะ
นะครับ ร่างกายก็จะกระตุ้นให้หัวใจทำงานเร็วขึ้นนะครับ หัวใจก็จะเต้นเร็วขึ้นอยู่แล้ว บางครั้ง คนที่ไม่เคยได้ออกกำลังกาย อยู่ๆไปเดินออกกำลังกาย หัวใจก็จะเต้นเร็วขึ้น ซึ่งบางทีก็จะรู้สึกเหมือนใจสั่นผิดปกติได้
ค่ะ
นะครับ หรือว่าตอนนั่งพักเหนื่อย หลังจากไม่ได้ออกกำลังกายมานานๆเนี่ย ก็จะมีอาการรู้สึกหัวใจเต้นเร็ว ซึ่งคนไข้รู้สึกผิดปกติ ซึ่งอาจจะเป็นในแบบปกติได้ อย่างไรก็ตามอาการที่ต้องมาแน่ๆก็คือหมดสติหรือเกือบหมดสติ นะครับ ส่วนอย่างอื่นถ้ารู้สึกมันเป็นบ่อย ก็จำเป็นจะต้องให้แพทย์มาตรวจเพิ่มเติมครับว่าลักษณะการใจสั่นอันนี้เป็นลักษณะที่ผิดปกติหรือเปล่า
แล้วถ้าสมมติว่ายูมีอาการใจสั่นอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอแล้วยูนั่งพักอยู่เฉยๆเลยแบบเนี้ยมันจะหายไปเองใช่ไหมคะ
คือถ้ามีเหตุกระตุ้นชัดเจนนะครับเช่นคุณยูโมโหใครทุ่มเถียงกับใครมาหรือเป็นเรื่องเศร้าแล้วทำให้เกิดใจสั่น
ค่ะ ค่ะ
แล้วพัก 5 นาที 10 นาทีแล้วก็หายเอง อันนี้น่าจะเป็น ปรากฏการณ์ปกติที่เกิดขึ้นกับร่างกายคนทุกคนนะครับ แต่ว่าถ้าหากว่า ใจสั่นแล้วชั่วโมงนึงยังไม่หายสักทีนะครับหรือรู้สึกมันเร็วมากๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้อาจจะต้องมาพบแพทย์เพื่อวินิจฉัยเพิ่มเติมครับว่าลักษณะใจสั่นที่เกิดขึ้นนี้เป็นแบบปกติหรือไม่ปกติครับ
ค่ะและสุดท้ายค่ะอยากให้คุณหมอฝากถึงคุณผู้ชมในเรื่องของการดูแลรักษาหัวใจของเราให้แข็งแรงค่ะ
โรคหัวใจยังเป็นสาเหตุการตายอันดับหนึ่งของ ประชาชนคนไทยอยู่นะครับเพราะฉะนั้นการดูแลรักษาหัวใจให้เขาอยู่กับเราไปนานๆจนถึงอายุไขเฉลี่ยของคนไทยเราตอนนี้ก็คือประมาณ79ปีนะครับ ให้เขาอยู่กับเราไปนานๆเนี่ยเราก็ต้องดูแลบำรุงรักษานะครับก็โดยดูแลความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจครับความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจที่สำคัญก็จะเป็นความเสี่ยงของการเกิดโรคเส้นเลือดหัวใจนะครับซึ่งจะมีอยู่ 7-8 อย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบาหวาน ความดันนะครับไขมันเลวสูงไขมันดีต่ำนะครับเป็นโรคอ้วน สูบบุหรี่นะครับ แล้วก็นอนกรนนะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยเป็นความเสี่ยงของการเกิดโรคเส้นเลือดหัวใจตีบหรือตัน ก่อนวัยอันควรนะครับซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เราแนะนำให้ ประชาชนทุกคนอายุเกิน 40 ขึ้นไปควรจะได้รับการตรวจเลือดนะครับหรือว่าตรวจความดันทุกปีนะครับเพราะว่า ร่างกายเราเนี่ยมันเสื่อมไปตามอายุนะครับเมื่อเราอายุเยอะขึ้นความเสื่อมต่างๆก็จะมาความเสี่ยงทั้งหลายก็จะมานะครับถ้าท่าน ไม่ตรวจความดันท่านก็จะไม่ทราบว่าความดันสูงถ้าท่านรู้ว่าความดันสูงแล้วคุมความดันให้อยู่ในเกณฑ์ปกติท่านก็สามารถมีอายุยืนยาวเท่ากับค่าเฉลี่ยของคนไทยปกติได้นะครับ ตรวจ เลือดตรวจเบาหวานนะครับถ้าท่านไม่ตรวจเลือดท่านไม่มีวันรู้เลยว่า น้ำตาลสูงนะครับจำเป็นต้องการรักษาหรือไขมันเลวสูงหรือ LDL หรือไขมันดีต่ำนะครับแล้วก็ พึ่งพวกนี้ต้องมีการตรวจเลือดนะครับก็ต้องตรวจทุกปีปีนี้ปกติไม่ได้แปลว่าปีหน้าจะปกติร่างกายเรามีความเสื่อมตลอดเวลานะครับแล้วก็การดูแลไม่ให้น้ำหนักเยอะเกินไปนะครับดัชนีมวลกายก็ควรจะอยู่ไม่เกิน28ครับหรือว่าเกิน32เนี่ยเราลดน้ำหนักเกินไปละนะครับซึ่งดัชนีมวลกายพวกนี้ก็สามารถคิดคำนวณเองได้จากส่วนสูงหารน้ำหนักยกกำลังสองนะครับถ้าเกิน32แปลว่าท่านต้องลดละนะครับหรือว่าการนอนกรนหยุดหายใจตอนกลางคืนนะครับซึ่งตื่นขึ้นมาจะทำให้เกิดอาการรู้สึกเพลียนะครับซึ่งพวกนี้การไปพบแพทย์การตรวจเพิ่มเติมว่าท่านมีภาวะนอนผิดปกติหรือเปล่าเนี่ย ก็จะทำให้คุณหมอสามารถพิจารณาการให้ยานะครับหรือการรักษาเพิ่มเติมนะครับซึ่งจะทำให้ สามารถยืดอายุการใช้งานของเส้นเลือดและหัวใจเราได้นะครับและสุดท้ายก็คือเรื่องของการออกกำลังนะครับเราแนะนำการออกกำลังเพื่อให้สุขภาพเส้นเลือดของเราดีขึ้นซึ่งการออกกำลังกายนี้เราเรียกว่า cardio นะครับเราแนะนำการออกกำลังกายแบบ cardio 150 นาทีต่อสัปดาห์นะครับโดยต้องมีความหนักหน่วงนิดนึงครับ
ค่ะ
การออกกำลังกาย150 นาทีแปลว่า เดิน วิ่งว่ายน้ำปั่นจักรยานนะครับเพื่อให้หลอดเลือดมีการไหลเวียนเลือดหลายๆรอบยิ่งมีการไหลเวียนเลือดหลายรอบเท่าไหร่เส้นเลือดเราจะ มีการสร้างเสริมนะครับทำให้ เซลล์เยื่อบุหลอดเลือดใหม่ๆเข้าไปสร้างเสริมซ่อม เส้นเลือดในร่างกายเรานะครับซึ่ง การออกกำลัง150นาทีเนี่ยเราแนะนำมากที่สุดก็คือการเดิน เดินต้องเร็วนิดนึงอย่างน้อยๆเนี่ยก็ต้องให้หัวใจเต้นขึ้นไปประมาณสัก 65% ถึง 70% ของที่ร่างกายทำได้ถ้าเป็นคนอายุประมาณสัก 40-50 ก็เต้นขึ้นไปประมาณสัก 120-130 ครับ นะครับก็จะเป็นการเดินเร็วนิดนึง เปรียบเทียบกับการเดินรอบสนามฟุตบอล500 เมตรรอบหนึ่งก็ควรใช้เวลาประมาณสัก7นาทีนะครับก็จะเป็นเรทการเดินออกกำลังที่เหมาะสมครับถ้าจะได้150นาทีก็ต้องเดินรอบสนามฟุตบอล ประมาณ6รอบเพื่อให้ได้3กิโล อาทิตย์ละ5วันครับ ท่านก็จะได้การเดิน150นาทีต่อสัปดาห์ซึ่งจะส่งเสริมทำให้สุขภาพเส้นเลือดเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นอย่างยั่งยืนครับ
สำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณหมอมากๆเลยค่ะสำหรับข้อมูลที่เป็นประโยชน์ค่ะ หัวใจเต้นแรงอาจจะเป็นเพราะความรัก แต่ถ้าใจสั่นหรือว่าอาการใจเต้นไม่เป็นจังหวะเนี่ยอาจจะเป็นสัญญาณเตือนให้เราควรรีบไปพบแพทย์ค่ะ อย่าลืมตรวจสุขภาพทุกปีนะคะ เพื่อคัดกรองความเสี่ยง ด้วยความห่วงใยจากพวกเราชาวจับมาคุย สวัสดีค่ะ